คือมันต้องเอาหลักความจริงมาคุยกันนะครับใน
อืม
ทุกกรณีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายที่คนห่วงมากคือเรื่องของท่านทักษิณเนี่ยฮะการยึดทรัพย์เนี่ยเพราะเนื่องจากว่าท่านเนี่ยได้ report ทรัพย์สินไว้ก่อนแล้วจะให้หลักการในการยึดทรัพย์ของยังไงใช่ไหมซึ่งจริงๆเนี่ยผมคุยกับนักการทูตต่างประเทศหลายท่านนะฮะท่านก็ถามว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะยึดหลักในการยึดทรัพย์ของนักการเมืองยังไง
อืม
ถ้าเกิดคน report แล้วยังถูกยึดทรัพย์หมดเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอใช่ไหมอย่างประธานโทษนะฮะบังเอิญท่านรัฐมนตรีคลังเองก็ออกมาพูดลักษณะเดียวกันนะว่าเนี่ยต้องยึดทรัพย์ถ้ากรณีเกิดในการเงี้ยอย่างว่าท่านบอกว่า
อืม
อนาคตถ้าเกิดครับการเมืองพลิกผันเกิดมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาบอกว่าโอ้ ไทยเข้มแข็งโกงไปยึดทรัพย์ท่าน รัฐมนตรีคลังหมดเลยเนี่ย
อืมมันก็อาจจะไม่ยุติธรรมเขา
ใช่ไหมฮะมันก็เป็นปัญหาว่าท่าน ไม่ได้บอกว่าไม่ได้หาว่าท่านโกงนะครับแต่ว่ายกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเกิดมีการ
เออ
accuse กันอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วมีการจะยึดทรัพย์กันอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันท่านจะรับได้เรื่องนี้ไหม
เพราะฉะนั้น คุณพิชัยต้องบอกว่าต้องมีมาตรฐานให้ชัด
ใช่ครับคือความรู้สึกว่าถ้าฝั่งนู้นคือความตัดสินคือว่าถ้าฝั่งนี้รับได้ฝั่งนู้นก็ต้องรับได้เหมือนกันนะเหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้น
อืม อืม
ผมว่าอันเนี้ยจะเป็นหลักการนะครับคือฝั่งไหนทำยังไงตัดสินแล้ว
โอเค แต่ถ้าเขาตัดสินแล้วเขาอธิบายได้
ครับผมถ้าอธิบายได้และสังคมยอมรับนะฮะผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเค
ก็
ฮะต้องยอมรับในสิ่งนั้นใช่ใช่
ต้องยอมรับกัน คือพูดง่ายว่าต้องยอมรับขอให้ศาลตัดสินด้วยความยุติธรรมเราก็เชื่อนะตอนนี้ผมก็ยังเชื่อในกระบวนการยุติธรรมไทยนะ
ใช่จริงครับ ครับผมครับผม ครับผม ครับ ผมเชื่อฮะผมถือว่าเราต้องเคารพนะฮะเรามีกติกากันขึ้นมาแล้วเราต้องเคารพนะฮะ
ฮะ ต้องเคารพฮะ เพราะถ้าไม่เคารพกติกามันก็
ใช่ไม่รู้จะเอาหลักตรงไหนนะฮะ
มันลงท้องถนนมันก็ไม่สนุก
ใช่
นอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยไหนๆมันก็ห่วงหลายเรื่อง
ครับ ครับผม
จะก้าวข้ามผ่านไปเนี่ยการเมืองต้องก้าวตรงนี้ให้ได้
ครับผมใช่ครับ
เศรษฐกิจจะเกี่ยวไหม
โอ้เศรษฐกิจนี่เกี่ยวมากคืออย่างนี้ครับคือตอนนี้ก็ยังโชคดีนะครับซึ่งภาวะเศรษฐกิจเราเริ่มคลี่คลายขึ้น
ครับ อืม
แต่เหมือนที่เราเคยคุยกันเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะคือปัญหาเดิมๆก็ยังมีอยู่
ครับฮะ ครับ
ปัญหาเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมซึ่งตอนนี้ยิ่งแข็งใหญ่นะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็มาเจอปัญหาของเรื่อง
อืม
liquidity คือสภาพคล่องของ SME เนี่ย
อืม
ซึ่งก็ทุกคนก็ยังบ่นอยู่ว่ามันยังไม่ได้อัดฉีดลงมาสักทีจริงๆสักทีเนี่ยฮะนี่มันผ่านมาก็หลายปีกว่าๆแล้วนะฮะแล้วก็สุดท้ายเรื่องการใช้งบประมาณ
อืม อืม อ่าฮะ
ซึ่งค่อนข้างที่จะมีปัญหา
อืม
คือหนึ่งการใช้ไม่ตรงกับจุด
อืม
กับการใช้แล้วเกิดทุจริตขึ้นเยอะ
ครับ
สองประเด็นนี้ต้องดูให้ดีๆนะฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วประชาชนไม่รู้นะฮะเรื่องของการอย่างพระราชกฤษฎีกา400,000 ล้านที่ออกมาแล้วเนี่ย ที่บอกว่า200,000 ล้านเนี่ยเอาไปใช้ในการ ปิดงบใช่ไหมฮะคือว่าเนื่องจากว่าเก็บรายได้ไม่ครบ
อืม แต่นี้เขาลดลงแล้วเขาบอกเขาเก็บภาษีได้เยอะขึ้นซึ่งก็ดีนะ
ก็อีก 200,000ใช้สำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คุณปุ้มทราบไหมฮะว่าพอเขาเวลาปิดงบเนี่ยเขาไปใช้แค่50,000นะฮะอีก 150,000เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นงบกระตุ้นนะฮะ
นะ อืม อืม อืม
เพราะว่างบกระตุ้นเนี่ยใช้ไปแล้ว350,000นะฮะ
ก็มีโครงการต่างๆออกมา list มา
ใช่ฮะครับผม
มันคืออะไรบ้างก็ไม่มีใครรู้
โอ้ไม่มีใครรู้
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็ทำให้ผมกลับไปดูโปรเจกต์ของไอ้ที่ไอ้คำวิจารณ์ของอาจารย์นวลน้อยตรีรัตน์
ครับ
ในมติชนนะท่านก็พูดได้ดีท่านเป็นคนกลางนะท่านจากมหาลัยของจุฬานะครับท่านก็บอกว่า
ครับ จุฬาครับ เศรษฐศาสตร์จุฬา
ท่านพูดถึงซาซิมิ <laughs> พูดถึงว่าไอ้โปรเจกต์ของรัฐบาลเนี่ยที่ออกมาซอยเล็กๆเล็กๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจุดทิศทางเนี่ยเป็นความตั้งใจนะเขาแรกผมเอ๊ะทำไมเราพอพูดถึงไทยเข้มแข็งนี่มันต้องมีอะไรเป็นตัวชูโรงใช่ไหมฮะเราก็ไม่รู้สึกว่าอะไรมีอะไรเป็นตัวชูโรงกลายเป็นว่ามีแต่เรื่องโปรเจกต์เล็กๆซอยๆไปหมดเขาบอกว่าเนี่ยคือความตั้งใจเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอันใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจับผิดง่ายถ้าเล็กๆเนี่ยมีการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็จะจับผิดยากอันนี้ท่านพูดนะผมไม่ได้พูดนะฮะ
แต่ว่าเรายังไงก็ตามเนี่ยถ้ามันลงได้จริง
ครับ
มันเป็นประโยชน์ก็น่าทำ
ครับ ครับผมครับครับผม
ใช่ไหมฮะน่าทำแต่ถ้าเกิดมันมีรั่วไหลเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ ครับ ครับ
ทางรัฐบาลก็ต้องไปตรวจสอบให้ได้
ครับ ใช่ครับอย่างเรื่องชุมชนพอเพียงอย่างเรื่องกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับว่า
ฮะ อืม อืม
อย่าให้มีอย่างนี้เกิดขึ้นอีกผมว่ามันจะเป็นปัญหา
อืม อืม
เป็นเรื่องนี้ผมว่ายังตรวจสอบมันยังไม่จบเลยนะฮะ
เราก็เรียกว่าติเพื่อก่อนะ
ใช่ครับคืออยากให้ประเทศมันเดินไปด้วยดีนะครับผมอยากว่าเห็นคืออย่างนี้ฮะคือเราไปกู้มาเนี่ย
อืม ฮะ อืม
ผู้มาใช้เนี่ยคือต้นทุนของการกู้เนี่ยก็คือ 4% 5% แล้วนะครับอย่างที่ทราบใช่ไหมฮะคือตอนนี้ถ้าประเทศเราเนี่ยโตไม่ได้
ครับ
4-5% ต่อปีเนี่ย เราจะมีปัญหานะครับอันนี้ นี่ทางสสคนะครับ เป็นคนบอกผมเองนะฮะว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยบางคนบอกว่าเนี่ยถ้าเราต้องโตอย่างน้อย 5% เนี่ยถึงเท่าทุนถ้าเราโตต่ำกว่า 5% เนี่ย เราจะมีปัญหาในการที่จะชำระหนี้ในอนาคต
ถ้าตรงนี้เนี่ยเรื่องเศรษฐกิจมันเป็นเรื่องภายในหมดเลยนะ
ครับผม
ถ้ามองภายในโลกจริงๆเนี่ยมันมีความท้าทายที่เราต้องมองไปด้วยไหมฮะ
ครับ ครับอย่างนี้ฮะคือโลกเนี่ยเนื่องจากว่าอันนี้เป็นปัญหานะครับอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งคือตอนนี้ที่เศรษฐกิจมันดีเนี่ยเพราะว่าโลกเนี่ยอัดฉีดเงินเพื่อให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจกันเยอะใช่ไหมฮะมันก็มีการอัดฉีดมาตลอดแต่ คำถามคือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเงินอัดฉีดนี่หมดเนี่ย มันยังเศรษฐกิจของโลกมันจะเดินได้อยู่หรือเปล่าปัญหาอย่างอื่นยังค้างคาอยู่นะครับถ้าเกิดเช่นปัญหาการว่างงานในอเมริกาเนี่ยก็ยังสูงนะครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะในอเมริกาเนี่ยหรือว่าปัญหา
อืม
ในประเทศจีนที่มีการมีหนี้เสียเยอะยกตัวอย่างนะหรือปัญหาในยุโรปเนี่ย
อืม
ว่าจะเป็นกรีซเอยใช่ไหมฮะ ที่เริ่มมีปัญหาไอซ์แลนด์เอยที่ปัญหาเลย
ครับใช่ หลายประเทศหลายประเทศ
ใช่ไหมฮะหรือปัญหา
และสถาบันการเงินหลายประเทศก็ยังไม่นิ่งนะ
ครับ ใช่ครับฮะอันเนี้ยผมว่า
ยังมีสิทธิ์ล้มอยู่
ถ้ามันจุดนั้นนะถ้าเกิดว่าเงินอัดฉีดอันนี้หมดแล้วเนี่ย
จะทำยังไง
จะทำยังไงถ้าเศรษฐกิจไม่ฟื้นเนี่ยทำไง รัฐบาลต้องคิดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะออกเงินกู้ถ้าเกิดมันใช้ไปเยอะแล้วคือคุณเอามาโปะอีก 150,000 ไป 350,000 แล้วอันที่เหลือเนี่ยลดลงได้ไหมเพื่อว่าไปสำรองไว้เผื่อจำเป็นต้องกู้ในอนาคตเนี่ย
หรือเก็บไว้เพื่อใช้
ผมว่าอันนี้น่าจะลองพิจารณาดูว่าจะเป็นประโยชน์ไหมใช่ฮะอยากให้
อืม อ๋อมันก็ผูกกันหมด นี่ถามเป็นขั้นๆเลยนะอันแรกการเมืองต้องนิ่ง
ครับ ครับฮะครับผม
เศรษฐกิจ
ครับผม
ต้องดูไอ้สิ่งที่รั่วไหลไม่ให้รั่วไหล
ครับ ครับฮะครับ ครับผม
แล้วให้ลงให้ถูกจุด
ครับ
แล้วโลกเปลี่ยนแปลง
ครับ <laughs> ครับผม
นี่คือความท้าทาย
ใช่ครับ
มีความท้าทายอื่นอีกไหมเนี่ย
จริงๆครับคืออย่างนี้ครับวันก่อนก็ได้มีคุยกับ อาจารย์วีรพงษ์งามางกูลนะฮะท่านก็บอกว่าสิ่งที่อยากจะให้คนระวังก็คือว่าในภาวะที่การอัดฉีดเงินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะอาจจะเกิด
อืม
hyperinflation คือเงินเฟ้ออย่างรุนแรงได้
อืม อืมอืม
ซึ่ง ถ้าผมมาดูก็มันก็จริงนะฮะตอนนี้เนี่ย commodity เนี่ยทั้งโลกเนี่ยมันเริ่มขึ้นหมดเลยใช่ไหมฮะ
แล้วแต่เกษตรกรไทยก็ได้ประโยชน์นะ
ใช่ฮะอันนั้นคือที่ผมคือผลดีที่ผม
สิ่งที่ดีนั่นคือสิ่งที่ดี
ดีคือดีฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาเยอะๆแล้วกลายเป็น inflation มันเกิดขึ้นมาสูงคุมไม่อยู่เนี่ย
คือมันมีด้านลบเหมือนกัน
ใช่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งแต่ผมยินดีดีใจนะฮะที่สินค้าเกษตรราคาขึ้นไม่ใช่อยู่ที่มาตรการรัฐบาลเลยนะอันนี้ต้องขอประทานโทษที่ต้องพูดความจริงกันว่าสิ่งที่ราคาผลเกษตรขึ้นเนี่ยเพราะว่า
ฮะ เออ
commodity ทั้งโลกมันเริ่มขึ้นอันนี้จะเป็นสิ่งที่ระวัง
ก็เขาบอกรัฐบาลประกันราคาข้าวดีแต่ว่าไม่ได้ใช้เพราะว่า
ครับ ครับผม
เศรษฐกิจโลกมันดี
ครับใช่ครับห้าครับ
ก็ดีก็ว่ากันไปนะฮะนั่นคือความท้าทาย
ครับ ครับผมครับ
มองไปข้างหน้าก็
ครับ
เราก็ต้องระวังหลายเรื่อง
ครับผมห้าครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพิชัยมาก
ครับ ขอบพระคุณครับ
นะครับวันหลังมาช่วยคนคุยต่อว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวสักครึ่งปีมาคุยกันว่ามองไปอีกครึ่งปีจะเป็นยังไงครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับท่านสุนันท์ครับครับผม
ครับนั่นก็คือคุณพิชัย นริพทะพันธ์นะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ